อย่างเดียวแต่ว่าไม่แสดงความคิดเห็นแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับแฟนคลับที่
สวัสดีค่ะ
ชมย้อนหลังนะครับเนาะท่านผู้ชมที่เคารพครับหากท่านใดชมคลิปนี้นะครับ
แม่น้อยอุดรสกิดข่าว มาฟังเชฟยันเล่าข่าวด้วยกันนะคะ
ถ้าท่านชมไม่จบขาดแม้แต่นาทีเดียวท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับหัวข้อข่าวว่าจังไหน
มา
เปิดประวัติยูทูบเบอร์สายลุงพล
มาดูเชฟยัน
รายละเอียดของข่าวมีดังต่อไปนี้ท่านผู้ชมที่เคารพครับก่อนที่จะไปชมข่าวประวัติของยูทูบเบอร์ช่องดังช่องนี้ท่านผู้ชมผมขอเรียนประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับสายบุญทุกๆท่านเลยนะครับผมพบผู้หญิงรายหนึ่งท่านผู้ชมเธอป่วยท่านผู้ชมแล้วก็เธอเดินไม่ได้ท่านผู้ชมจะไปไหนมาไหนทีนะครับต้องมีคนพยุงคนอุ้มคนเกาะคนเดินเนื่องจากนะครับเธอไม่อยากเป็นภาระของสังคมแล้วก็ไม่อยากเป็นอ่าเป็นบาปเป็นกรรมต่อคนรอบข้างท่านผู้ชมเธอจึงขอท่านผู้ชมแต่ไม่ขอเงินท่านผู้ชมขอสิ่งของก็คือขอรถวีลแชร์ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมประวัติของหญิงสาวคนนี้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันเชิญครับ
เล่าข่าว ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งค่ะ
ดีค่ะ ดิฉันนางสาวนี เพชรสุนทร บ้านเลขที่ สิบเก้าทับสองสี่หนึ่ง ถนนพาหุราช ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ดิฉันป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ ขยับไม่ไหว เป็นซีกขวาไม่มีแรง ดิฉันอยากได้รถวีลแชร์ เพื่อที่จะเอาไว้ไปซื้ออาหาร จะได้ไปไหนได้ โดยไม่ต้องเป็นภาระของคนรอบข้าง ดิฉันขอท่านผู้มีจิตศรัทธา เมตตา บริจาคให้ดิฉันด้วย ดิฉันขอขอบพระคุณมากค่ะ ถ้าท่านบริจาคมา
อ่ะหากท่านใดนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับชมแล้วนะครับมีความเห็นอย่างไรอยากจะช่วยเหลือผู้หญิงรายนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาหาเชฟยันได้โดยตรงนะครับผมยืนยันนอนยันตีลังกายันว่าจะเป็นสายบุญจะเป็นสะพานบุญให้แก่
สวัสดีค่ะแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ มาฟังเชฟยันสกิดข่าว เล่าข่าวด้วยกันนะคะ มาดูด้วยกันกับแม่น้อยนะคะ
ทุกๆท่านนะครับหากจะร่วมบุญร่วมอะไรก็
อย่าลืมไปดูต้นฉบับของเชฟยันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
สามารถทำได้นะครับไม่ต้องอายนะครับเนาะอยากจะ มอบรถเข็นรถอะไรให้เขานะครับเนาะก็ติดต่อมาหาเชฟยันนะครับเด้ออ่ะว่าหลายใหญ่ห้างท่านผู้ชมไปชมประวัติยูทูบเบอร์ช่องดังสายลุงพลพร้อมๆกันณบัดนาวท่านผู้ชมประวัติยูทูบเบอร์ช่องดังรายนี้นะครับยูทูบเบอร์ช่องดังสายลุงพลนะครับโดยยูทูบเบอร์ช่องนี้นะครับหลายท่านรู้จักกันดีนะครับหากท่านใดไม่รู้จักก็จะได้รู้จักในคลิปนี้แน่นอนนะครับก็คือบ่าวอุดรครัวไทยในอเมริกานะครับเดิมทีนะครับบ่าวอุดรคนนี้นะครับเป็นคนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับอายุสี่สิบต้นๆท่านผู้ชมที่เคารพครับเธอไปเป็นเชฟไทยในอเมริกาหลายสิบปีท่านผู้ชมขณะทำงานในอเมริกาท่านผู้ชมบ่าวอุดรนะครับหาเวลาว่างช่วงพักเบรกท่านผู้ชมทำคลิปถ่ายทอดสดนะครับเรื่องราวของน้องชมพู่ที่หายตัวไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับให้ เอฟ ซี ดูทุกวันทุกวันเท่านั้นยังไม่พอท่านผู้ชมที่เคารพครับบ่าวอุดรคนนี้นะครับยังฟาดฟันนะครับคนที่มาด่าลุงพลอีกด้วยโอ้โห ชนิดว่าพูดง่ายๆท่านผู้ชมที่เคารพครับลุงฆ่าใครอย่าแตะก็แล้วกันท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆนะครับเนาะจากการที่ออกคลิปของบ่าวอุดรนะครับทำให้ เอฟ ซี สายลุงพลนะครับโอ้โหท่านผู้ชมแห่ไปชมคลิปชนิดป ป้าแตกเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่เป้ากางเกงท่านผู้ชม เป้ายอดวิวท่านผู้ชม คนดูเยอะมากมากท่านผู้ชมที่เคารพครับเยอะชนิดแบบเยอะกว่าผู้ติดตามเลยทีเดียวนะครับความที่มีสโลแกนของเบาดอนครับสโลแกนของเขาคืออะไรท่านผู้ชมคนอีสานบ่ย่านผู้ใดโอ้โหทำให้เบาดอนนะครับมีคดีความกับคู่กรณีของเธอนะครับทางคู่ชีวิตของเบาดอนครับเธอเห็นแบบนี้เธอก็เล่าให้ผมฟังว่าเธอร้องขอขอร้องนะครับให้เบาดอนหยุดทำข่าวหยุดฟาดหยุดเป็นสายฟาดต่างแดนโอ้โหเบาดอนเมื่อก่อนครับตัวตึงในอเมริกาท่านผู้ชมฟาดเละตุ้มเป๊ะเลยทีเดียวนะครับเนาะเพราะว่าเธอเนี่ยไม่อยากให้ผัวเธอนะท่านผู้ชมที่เธอเตือนไว้นะไม่อยากให้ผัวเธอเนี่ย
สวัสดีนะคะมาเด้อมาดู เชฟยันจะกิจข่าวเล่าข่าวด้วยกันนะคะ
ต้องมีศัตรูแล้วก็ต้องมีอะไรคดีคงคดีความติดตัวนะครับเบาดอนรับฟังนะครับแต่ว่าเบาดอนท่านผู้ชมที่เคารพครับยังอารมณ์ค้างอยู่
อย่าลืมไปดูต้นฉบับของเชฟยันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายปุ้นปุ้น